สบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทย วันนี้มาพบกับสาวลาวพาแซ่บเช่นเก่าเช่นเคย วันนี้สาวลาวก็มาตำปูปลาร้ากุ้ง ต้มพี่น้องเอ้ยจะเป็น ส่วน มื้อนี้กินกับไก่ทอดพี่น้อง ไก่ ไก่ปีกทอด ผักของเราก็มี มะระสลัดกรอบ แคบหมูขาดไม่ได้ มาชิมกันเลยพี่น้อง อืม สาวลาวบ่ได้เอาขนมจีนมาสั่วใส่เนาะ มา อืม เผ็ดสุดๆแล้วพี่น้อง สุดหนักแล้ว อืม กินกับปีกไก่พี่น้อง ไก่กรอบๆ อืม อืม อืมสุดยอดเผ็ดพี่น้อง เผ็ดแล้วก็หอมปลาร้า มื้อนี้สาวลาวใส่ปลาร้าแม่อีพิมพ์ เอามาแล้ว อืม อืม อืมเผ็ดจัดพี่น้องเอ้ย มามามาแซ่บกับสาวๆ เผ็ดถ้าเผ็ดว่ะ อืม อืม อืมอืม อืม มันสีกับหัวเผ็ดทำไมพี่น้องเอ้ย จำเธอแต่รสชาติคือเก่าจำเนี่ยเผ็ดหลาย อืมกินกับไก่ทอดฮะ อืม สุดยอดเผ็ด อืม อืม มาแซ่บๆกับสาวมา อืม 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 ตกไก่ ไก่ทอด อืมเผ็ดได้ใจพี่น้อง อืม โอ้ยมื้อนี้เผ็ดได้ใจพี่น้องเอ้ย ส้มตำยั่วๆมาแซ่บกับสาว อืม อืม เผ็ดหลายพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ อืมหมกกรอบ อืมหมูหลัก เผ็ดหลายพี่น้องมื้อเนี่ยมาเด้อ มาจดกับกุ้ง อืม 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 เผ็ดได้ใจเอ้ยพี่น้องเอ้ยมื้อเนี่ย มามามา มาแซ่บภาษา อืม อืม สำหรับคลิปนี้สาวลาวพาแซ่บก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลาวพาแซ่บด้วยนะคะ ทำคลิปใหม่ๆออกมา สวัสดีค่ะ